เอาละค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ขอลงลึกไปอีกนิดนึงนะคะ ครูตู่
ครับ
ก่อนจะเป็นผู้กำกับครูตู่ได้เรียนจบทางสาขาไหนมาคะ
ก็จบทางด้านศิลปะการละครนะครับ จากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็ศึกษาต่อทางด้าน Theater Arts นะครับ จากมหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กที่สหรัฐอเมริกาครับ
ก็คือจบมาทางด้านนี้โดยตรงเลย
โดยตรงเรียนอย่างอื่นไม่ได้แล้ว สมองไม่รับเกิดมาเพื่อทำอย่างนี้เท่านั้นครับ
ค่ะ และถ้าแบบนี้ก็คือหลังจากที่จบมาปุ๊บก็คือตั้งใจจะมาเป็นครูที่มหาวิทยาลัยเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อตอนนั้นตอนนั้นมีสองความรู้สึกอะครับ คืออยากสอนเพราะว่าไฟแรงใช่ไหมฮะก็อยากถ่ายทอดความรู้
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากทำงานศิลปะที่ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องเอ่อการค้า ไม่ต้องเอาใจนายทุน
อื ม
เอ่อไม่ต้องเอาใจตลาด เพราะนั้นสิ่งที่จะปลอดภัยที่สุดแล้วก็จะทำได้ตามอุดมคติที่สุดก็คือต้องเป็นครู เพราะว่าได้ถ่ายทอดได้ให้ความรู้กับกับคนที่สนใจในศาสตร์ด้านนี้นะฮะที่จะเป็นเจเนอเรชันต่อไป
อืม
แล้วก็ยังได้ทำงานศิลปะตามอุดมคติของตัวเองโดยที่ไม่ต้องประนีประนอมกับโลกทางด้านธุรกิจ
อืม
ครับ
และช่วงนั้นที่อาจารย์เข้ามาสอนแรกๆละครเวทีในประเทศไทยของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ขอพูดถึงละครเวทีสมัยใหม่แล้วกันนะครับละครเวทีสมัยใหม่จริงๆมีมาตั้งสามสิบกว่าสี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่จุฬาได้เปิดภาควิชาศิลปะการละครนะครับเราก็พูดกันอยู่เสมอเลยว่าว่าละครเวทีบ้านเรากำลังจะบูม
ค่ะ อืม
นะครับแต่ก็ผมก็เห็นเป็นลักษณะเนี้ยคือกำลังจะผลิดอกอยู่เสมอมานะครับแต่ว่าก็ไม่เคยบานเต็มที่นะฮะก็พอเริ่มจะบานก็ก็พายุก็พัดดอกร่วงเหี่ยวไปซะหมดนะฮะแต่ว่ามาในยุคหลังมานี้ก็คิดว่ามีกระแสความตื่นตัวมากขึ้น
อืม อืม
นะครับเพราะว่ามีโรงละครของเอกชนเกิดขึ้นมีคณะละครที่ดำเนินการในลักษณะเหมือนกับจะเป็นคณะละครอาชีพเกิดขึ้นนะฮะอันนั้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นเป็นอิทธิพลอันหนึ่งที่ทำให้สังคมหันมาให้ความสนใจกับละครเวทีมากนะฮะก็ได้แต่หวังว่ามันจะไม่ใช่เป็นเพียงกระแส
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันจะมีความยั่งยืนมากขึ้นนะฮะในการสนใจกับศาสตร์แขนงนี้
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีละครเวทีหลากหลายรูปแบบที่ออกมา
เยอะมากครับ
ค่ะ
มีมีเยอะมากรู้สึกว่าบริษัทที่เป็น entertainment business หลายๆแห่งที่เป็นบริษัทใหญ่ๆก็หันมาเล่นทางด้านละครเวทีนะครับเท่าที่คุยดูก็บอกว่าเขามีความรัก
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่ได้กำไรอะไรเลยก็ตามแต่ว่าเขาได้กำไรจากตรงอื่นเช่นได้กำไรจากการทำอีเวนต์หรือว่าได้กำไรจากการทำละครโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็มาทำในสิ่งที่รักคือละครเวทีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นมันมีข้อดีก็คือว่าว่าบริษัทใหญ่ๆเหล่านั้นเนี่ยเขามีสื่อ
อืม อืม
นะฮะเขาก็สามารถที่จะเผยแพร่ออกไปแล้วก็ เอาดารามาเป็นตัวดึงแล้วก็ทำให้ประชาชน รุ่นใหม่ๆเนี่ยซึ่งคุ้นชินกับวัฒนธรรมของการดูคอนเสิร์ตและเชียร์ดาราเนี่ยได้หันมาสนใจละครเวทีที่มีดาราที่เขารักและโปรดปรานอยู่ในเรื่องนั้นเขาก็เลยพากันมาดูละครเวทีประหนึ่งว่าเป็น
อืม ค่ะ
option หนึ่งนอกเหนือจากการดูคอนเสิร์ตนะฮะแต่มันก็เป็นประตูที่เปิดมาสู่ศิลปะแขนงนี้ที่จะทำให้เจริญเติบโตต่อไปได้วงเล็บนี่คือหวังหวังเอาไว้นะฮะก็วัยรุ่นสมัยนี้ก็หันมาเยอะมากหันหันมาสนใจเยอะนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนเป็นการผสมผสาน แต่ก็ต้องใช้ดาราเป็นตัวชู ใช่ไหมคะ?
เพื่อการค้าเขาต้องทำต้องทำครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันก็จะเป็นลักษณะของละครนักศึกษาทำกันเองดูกันเอง
อืม
ครับ
แล้วถ้าเกิดที่อาจารย์ สอนแบบนี้ ใช่ไหมคะ
ครับ
พอสอนเสร็จปุ๊บเนี่ย จากที่เราเคยเป็นนักเรียน
ครับ
จนกลายเป็นครู แล้วเด็กของเราเนี่ยค่ะพอเราจบ
ครับ
พอเราสอนจบไปแล้ว เด็กนักเรียนเขาจะสามารถที่จะไปทำอะไรยังไงได้บ้างอะคะ?
เอออันนี้เป็นความภูมิใจมากเลยนะครับเพราะว่า ภาควิชาศิลปะการแสดงที่ผมทำอยู่เนี่ย เอ่อเรียกได้ว่ามียอด enrollment คือคือมีมีคนสมัครเรียนเนี่ยสูงมากนะมีปีหนึ่งประมาณสักสองร้อยคนได้
ค่ะ
ซึ่งมากนะครับสำหรับประเทศนี้เนี่ย แต่ว่าพอเรียนไปสักพักหนึ่งประมาณประมาณเดือนสองเดือนนะฮะก็จะออกหมดครับเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับที่เขาคิดนะฮะเพราะว่าพอพอคิดว่าเรียนศิลปะการละการละครหรือว่าศิลปะการแสดงเขาจะนึกถึงภาพ
ค่ะ อืม
ที่เขาชินตาว่าเป็นนักแสดงเป็นดาราอยู่หน้าจออย่างนี้เป็นต้นอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่แต่ว่าเขาต้องฝึกอย่างหนักมากฝึกอย่างหนักมากไม่ว่าจะเป็นงานเบื้องหลังฉากงานตอกไม้งานสร้างคือต้องได้ทั้งหมดเลยในในแง่พื้นฐานเขาก็เขาก็
อืม
จะมีความคิดว่าอ้าวทำไมเขาต้องมาลำบากทำไมต้องมาหนักทำไมต้องมาทุ่มเทแบบนี้ เขาคิดว่ามันง่ายๆสบายๆนะเพราะนั้นก็จะหายไปหมดเพราะนั้นอันที่เหลือเนี่ยคือของแท้
ค่ะ
แต่ละปีเนี่ยจะเหลืออยู่ไม่กี่สิบคนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยคือครีมของแท้ขอรับประกันว่าเก่ง
ค่ะ เก่ง
แล้วก็แล้วก็ได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะว่าเป็นพวกอึดมากแล้วก็แล้วก็ปฏิบัติจริงนะฮะแล้วรักจริง
คือจริง ๆ แล้วในการเรียนศิลปะการแสดงไม่ใช่เพียงแค่ว่าไปอยู่หน้าจอ แล้วก็พูดบทนู่น แบบ แบบที่ดาราทำอย่างหน้าจอ แต่ก็ ก็คือต้องทำทุกอย่าง
ศิลปะการละครนี่ผมว่าเป็นศิลปะ ทางปัญญาเพราะว่ามันสื่อสารความคิด
อืม
กับผู้ชมนะครับ ด้วยด้วยด้วยความจำกัด
ค่ะ
นะฮะของของรูปแบบของมันเนี่ยคือเราก็ไม่ได้เปลี่ยนฉากอะไรได้มากมายพื้นที่เราก็มีเท่านี้นะครับเราไม่ได้ตัดภาพไปมาหรือว่าให้ตัวละครรำพึงรำพันอะไรได้หลายๆฉากหรือว่ายืดเยื้อไปหลายๆตอนนะฮะแต่ว่ามันอยู่เท่านี้แต่ว่า
อืม อืมใช่ค่ะ ค่ะ
คนที่มานั่งชมณเวลาเดียวกันเนี่ย เหมือนกับเขาเข้าร่วมกิจกรรมทางปัญญาเพราะฉะนั้นเขาต้องคิดไปด้วย
อืม
ว่าละครนี้ได้สื่อสารสาระสำคัญอะไรกับเขา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะเดินไปทางสายนี้จริงๆเนี่ยคงจะต้องมีอุดมคติทางศิลปะ มากพอสมควร นะฮะถึงถึงจะถึงจะต่อสู้ไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งว่าผมจะบอกนักเรียนเสมอว่า
ค่ะ
คือไม่ว่าจะอาชีพอะไรเนี่ยเราล้วนมีคุณค่าในตัวเองทั้งสิ้น
อืม
นะฮะและเราล้วนเก่งและเป็นอัจฉริยะด้วยกันทั้งนั้นดังนั้นเราต้องหาความเป็นอัจฉริยะในตัวของเราให้เจอ ด้วยการฝึกฝนด้วยการทุ่มเททำงานหนัก
อืม
เราจะยอมให้ค่านิยมของสังคมมากำหนดไม่ได้ว่าอัจฉริยะแปลว่าแพทย์ หรือนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเขา แพทย์รักษาโรคทางกายแต่ว่านักการละครเนี่ยเรารักษาโรคทางใจให้กับผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดเราก็ต้องทุ่มเทและมีความภาคภูมิใจไม่ต่างจากคนที่เขาเรียนสาขาแพทย์
อืม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาที่เยียวยาจิตใจของคนดูได้
ครับ
แล้วก็ทำให้มีความบันเทิงขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าก็ยังน่าสนใจอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์มาฝากข้อคิดและคำแนะนำดีๆ กับคนที่อยากเป็นผู้กำกับด้วย หรือว่าในส่วนที่ว่างานนี้จะเริ่มเมื่อไหร่อย่างไร ติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ